สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับวันนี้ฮะเราก็ยังอยู่กับการพูดถึงเรื่องความประหยัดและวิธีการเอาตัวรอดหลังจากปาร์ตี้วันปีใหม่นะครับ จากเมื่อวานฮะเป็นวิธีแรกฮะในการช่วยประหยัดเพราะว่าช่วงปีใหม่เนี่ยเราใช้เงินไปกับเรื่องเที่ยวจนหมดแล้ว แต่วันนี้เราจะมาเสนออีกวิธีในการทำให้เราอยู่รอดจนถึงสิ้นเดือนครับ และวิธีนั้นจะเป็นวิธีไหน ไปดูกันครับ หิวข้าว
เฮ้ย
อ่ะพี่
เออเฮ้ยปีใหม่ไปไหนมาวะหน่ง
กลับบ้าน
ที่ไหน
ไปนาด
อ๋อ เป็นไงมีหนุกปะมีอะไรน่าสนใจบ้างไหม
โหเมาดิ
ฮะ
เมาดิ
เหรออ๋อไม่ได้มีเล่นดนตรีเหรอ
อืม ไม่มีผมเล่นดนตรีช่วงสงกรานต์นะ
อืมแล้วเป็นไงอ่ะพ่อแม่สบายดีปะ
บาดเจ็บ เขาพาไปไหว้พระแถวพวกอุทัย
อืม
ขึ้นไปพิจิตรมาด้วย ดูเข้
ฮะ ทำอะไรนะ
พิจิตร
ไปทำอะไร
ไปไหว้นี่ไงวัดที่เป็นโบสถ์จระเข้อะ
อืมพอวันเหรอ
จระเข้อ้าปาก
จุกอกอ่ะพูดง่ายๆกินปากเหรอ
จระเข้นะ ไม่เอาดิ
อืม เฮ้ยไปขอนแก่นมา
ไปไหมอ่ะ
ทำงานนะ
อืมแล้วแต่
อืม
ไม่ใช่เขาดาวเลยพี่อ่ะเขาดาวปะ
แล้ว อืม งานเขาดาวที่พัทยา
อืม
อืมเฮ้ยคนดูวัยรุ่นเยอะมาก
เหรอ
อืม
นี่น้าไป
น่าตกใจ
เป็นพิธีกรอ่ะ
ใช่นะเป็นงานพิธีกร
เหรอ
บอกเฮ้ยวัยรุ่นวัยรุ่น อืม
เขาจำได้ด้วยเหรอว่าเป็นวัยรุ่นเนี่ย
อืมอ๋อได้
เขาไม่ได้เรียกอะไรเฮ้ยเอกกี้เซเลบมิชันอะไรไม่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ผิดละ
อ๋อ
แต่ก็โอเคนะอืมคนจำได้พี่ก็ดีใจ
อืมอืม
อืม โอเค ขึ้นไปทำงานแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ทำงาน
ไส้กรอกซื้อมาเท่าไหร่
30 35 บาท
ได้กินไปเท่าไหร่
12 บาท หายไปไหนหมด
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ ยังมีต่อครับ